กะฐินัง อัฏฐะระตุ อัมหากัง ทีฆรสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ คณะสงฆ์จะได้อุปโลกน์ วางยาวเลยนะครับ ตั้งแต่แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
บุญเลยฉันไม่ได้จับเลยนั่น แต่ชอบใจโฆษกที่นี่โยมเสียงกังวานโฆสกะ แปลว่าผู้มีเสียงก้อง
สาธุครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ จัน คุณแม่ทองใบ จันเพชร ร้อยตำรวจเอกสุชาติ คุณลาวัลย์ ศรีลาเนียม คุณแม่ปทุมเพชรนิน พุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงอนุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
เวลาสำคัญมาถึงแล้ว เรียนเชิญทางด้านเจ้าภาพจากราชบุรี แล้วก็มาถวายน้ำแดงกับคุณแม่แดง ท่านรองอยู่ไหนครับ คณะครูอาจารย์ด้วยกัน เข้ามาด้วยกันครับ
4,970 บาท 70 บาทออกไปแล้วโยม เดี๋ยวเรางวดหน้ามั่ง
ฮะ พระอาจารย์น่าจะมาดังๆ ครับ เป็น 50,000 อ๋อ กำลังนับอยู่ครับ กำลังนับอยู่ เอาทางนี้ ทางราชบุรี เอา ผมก็บอกน้องมาสิ นี่ล่ะ 6006 160 มันก็ออก ได้สูง แล้วก็คณะครูจาก อสอ และคณะคุณแม่จากโพธิ์แท่ง ยอดสมทบจากภูกระแตโพธิ์หมากแข้งนะครับ 11,030 บาทท่านเข้าไปทยังธัมโมปฏิคันธาตุอาจยันตังกาลันตเรสังวริตุ
พระ อาจารย์พระณรงค์ศักดิ์ประภากโล คุณแม่ ดวงเนตรระโหฐาน และ ผู้ร่วมทำบุญกฐิน ใหญ่ในวันนี้พร้อมด้วยชาวบ้าน ภูหมากแข้ง คณะท่านผอ. ท่านรองศรีสอนและ ผู้ร่วม ทอดถวายกฐินในวันนี้ ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ ที่ท่านชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา จันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวัน
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการคนใหม่นะครับรูปหล่อ เสียงก็หล่อด้วยนะครับ
ครับและก็ถือว่าเป็นสายทานบุญที่เรียกได้ว่าเหมือนแผ่นบุญแผ่นทองที่มาเชื่อมกันนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะเชื่อมกันไปเรื่อยๆนะครับพวกเราขอให้ท่านได้มีความสุขได้สมกับที่ท่านได้ตั้งใจทำบุญร้อยวัด
น้องชาวอำเภอบึงโขงหลง ต้องกราบขอบพระคุณท่านที่กรุณานำสายทานบุญ อันยาวไกล